สวัสดีค่ะเด็กๆ เช้าวันพฤหัสบดีแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้อยู่ที่หน่วย วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์นะคะ เราจะเรียนเรื่องแม่เหล็กนะคะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ต่อมาเรื่องแม่เหล็ก แม่เหล็กจะมีทั้งขั้วบวกและขั้วลบนะคะ คุณสมบัติหลักๆของแม่เหล็กเลยก็คือ จะมีแรงดึงดูดที่ดึงดูดเหล็กและโลหะนั่นเองค่ะ บ้านของเด็กคนไหนมีแม่เหล็ก อย่าลืมทดลองเอาไปดูดโลหะและดูดเหล็กดูนะคะ ถ้าใครทำแล้วเกิดผลอย่างไร อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ